นี่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกครับที่พรรคไทยภักดีได้มาจัดกิจกรรมในจังหวัดสงขลานะครับ การติดพรรคไทยภักดีมาบอกวันนี้ผมในฐานะที่คนเป็นเคยคนสงขลาเป็นลูกเป็นหลานของคนสงขลามาบอกพี่น้องว่าถ้าพี่น้องอยากให้ศักดิ์ศรีคนสงขลากลับคืนมาพี่น้องเริ่มต้นแต่วันนี้เลยอย่าเลือกนักการเมืองที่เส่อเสียงอย่าเลือกนักการเมืองที่มันโกงอย่าเลือกนักการเมืองที่มีอาชีพที่ไม่สุจริตแล้วก็มีอยู่พรรคเดียวพี่น้องวันนี้ที่ไม่โกงไม่กินสุจริตนั่นคือพรรคไทยภักดีครับ
ผมเห็นพี่น้องมาในวันนี้แล้วตกใจมาก เพราะไทยภักดีมาสงขลาในวันนี้เต็มหอประชุมครับพี่น้องพรรคไทยภักดีมาแล้วครับพี่น้อง จะมาเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน จะทำงานทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชน จะไม่ยอมให้ใครมาย่ำยีที่สิ่งที่อยู่ในหัวใจของพี่น้องประชาชนเป็นอันขาดขณะนี้ ประเทศชาติเราเจ็บป่วยอยู่ มีกระบวนการล้มล้างการปกครองเกิดขึ้น พวกนี้ต้องการที่จะนำไปสู่การแก้ไขมาตรา 112 ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ติดตามพวกเราอยู่ในขณะนี้ เรามีเจตจำนงร่วมกันว่ายังไงยังไงต่อให้หัวเด็ดตีนขาด 112 จะต้องอยู่คู่กับสังคมไทยตลอดไปครับพี่น้องครับ วันนี้เราสัญญานะครับว่าเราจะมาหยุดทุนผูกขาดต่อสู้กับพวกคนโกงชาติ พลังงานก็ถูกผูกขาด การสื่อสารก็ถูกผูกขาด ถ้าพวกเราร่วมมือกันในการหยุดทุนผูกขาด อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง 100 บาทได้แน่นอน ไฟฟ้าหน่วยละ2.50 บาท ได้ชัดเจน แก๊สถุงต้มถังหนึ่ง225 บาท ชัดเจน ปุ๋ยยูเรียกระสอบละ 750 บาท ชัดเจน การต่อสู้เพื่อหยุดทุนผูกขาดนักการเมืองโกงชาติ ต้องใช้พลังของพี่น้องประชาชนเท่านั้น ได้เวลาแล้ว ที่เราจะต้องรีเซ็ตภาคใต้และรีเซ็ตประเทศไทยให้เป็นของพรรคไทยภักดีครับพี่น้องครับ
ไทยภักดี ไทยภักดี สิ่งที่ได้ฟังจากคุณหมอและฟังจากคนอื่นๆนั่นคือแก่นแท้ของพรรคไทยภักดี สิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้พี่น้องใช้อินเทอร์เน็ตแพงใช้ไฟฟ้าแพงซื้อแก๊สแพงการรักษาพยาบาลไม่ทั่วถึงการปราบปรามผู้ที่บุกรุกป่าเอาคนจนไปเข้าคุกนั่นคือการแก้กฎหมายหรือเป็นวิธีการที่ถูกต้องหรือพ่อผมแต่งงานเสร็จไม่มีที่ทำกินบุกรุกทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์ที่บ้านทุ่งสงวนถ้าเขาไปจับขณะนั้นพ่อผมก็คงติดคุกด้วยหลายคนคงติดคุกด้วยความยากจนไม่เคยปราณีใครพรรคไทยภักดีมีนโยบายที่จะนิรโทษกรรมผู้ที่บุกรุกป่าโดยเฉพาะเกษตรกรผู้ยากจนครับพี่น้องครับ ดังนั้นถ้าพี่น้องต้องการทำให้บ้านเมืองสงขลาสะอาด อย่าเลือกนักการเมืองสีเทา พี่น้องที่เคารพสุดท้ายนี้ขอฝาก พรรคไทยภักดี ขอฝากอุดมการณ์ที่ต้องการทำการเมืองให้ใสสะอาด ไว้กับพี่น้องด้วย ขอความคำยืนยันจากพี่น้องว่าต่อไปนี้สงขลาจะต้องมีนักการเมืองมือสะอาดเข้าไปทำหน้าที่แทนพี่น้องครับ
ไทยภักดี ไทยภักดี
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมดีๆ ของพวกเราไทยภักดี